มีอยู่วันหนึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ ข้าได้มาที่ท่าเมืองใหม่เพื่อที่จะมาลองดูจนเห็นม้าแดงสีขาว สีขาวอะไรสีแดงชัดๆข้าเลยลองขึ้นไปขี่ โดยที่เห็นมันแล้วก็มันก็ดูดี พอข้าขับมันไปเรื่อยๆ จนมาถึงตรงสะพาน ใกล้ถึงสะพานข้าดันพามันพยศ จน พยศข้ามไปยังโอ้ย ครั้งนั้นข้าเริ่มรู้สึกว่ามันชักบังคับยากชนเอื้อเต่าเหล็กยักษ์ ซึ่ง ม้าข้าก็ตกลงไปข้างล่างข้าเลยไม่รู้จะทำอะไรในการวิ่งตามหาแล้วก็กระโดดน้ำในการตามหาเฮ้ย โอ้ชนหัวโคกแม่ไม่ได้ดูเลย แต่ข้าก็ไม่เห็นม้าข้าเลยข้าเลยรีบว่ายไปตรงบันไดตรงนั้น ข้า รู้สึกว่าท่าเมืองใหม่นี้มีอะไรเต็มไปหมดโดยเฉพาะเต่าเหล็กยักษ์ เต่าเหล็กยักษ์นี่นะ ครั้งแรกที่ข้าเห็นกูไม่รู้ว่าเขายังไงเลยกระโดดเข้าทางให้หน้าต่างอย่างเงี้ยแหละ แหม ข้าก็ไม่รู้บังคับยังไงก็เหยียบมันไปคันเร่ง เหยียบไปโย ชนตั้งแต่ครั้งแรก ข้าบังคับมันไปเริ่มที่จะเร็วขึ้นชนอีกโอ้ ข้ารู้สึกว่าข้าชัก ไม่ชินกับไอ้สิ่งนี้แล้วล่ะโอ้โห อะไรเต็มไปหมดเลย แม่โอ้ชนหลังอีก ชนหน้าโอ้ข้ารู้สึกว่า มันชักใช้ลำบาก กว่าที่เคยใช้มานะเนี่ย ข้าเลยขับไปเรื่อยๆขี่มันไปเรื่อยๆโอ้จนมาชนอีกรอบ เสียงมันก็โอ้เสียงหนวกหูเหลือเกินข้าเลยลงจากรถมา และข้าก็ลองคิดว่าน่าจะพาอ้ายบุญเรือนมาลองเที่ยวที่นี่ดู ข้าก็เลยรีบวิ่งกลับแต่ มันก็มืดมาก ข้าเลยกะว่า ไปเดินเที่ยวในเมืองคนเดียวก่อนก่อนที่จะไปชวนอ้ายบุญเรือนมา ข้าเดินไปมา ข้าชักรู้สึกเมื่อยข้าเลยอยากออกกำลังกายเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าแอบนี่ดูดีใช่ไหมข้าวิ่งไปข้ามีปืนแสงเพลงน้องเดินมาโบกมือทำไมยิงหัวนี่ ยิงซ้ำนี่กวนตีน